ที่ห้องประชุมชั้น 3 สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นางอำพร แก้วแสง ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา กระทรวงการต่างประเทศ ตำรวจ เป็นประธานประชุมครั้งแรก หลังผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้มีการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการกระทรวงการต่างประเทศ ตำรวจ ชุดใหม่พร้อมด้วยพันตำรวจเอก อเนก สะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา คณะกรรมการและสมาชิก กระทรวงการต่างประเทศ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เข้าร่วมประชุม โดยในที่ประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา 4 งานได้มีการรายงานสรุปผลงานบางส่วนให้กับคณะกรรมการ กระทรวงการต่างประเทศ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้รับทราบประกอบด้วย 1. งานจราจร มีการเปรียบเทียบปรับการจอดรถกีดขวางทางจราจร รวม 5,000 ราย เพื่อแก้ไขปัญหารถติดในพื้นที่ 2. งานสืบสวนสอบสวนได้มีการติดตามจับกุมคดีสำคัญใหญ่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว อาทิ นักท่องเที่ยวชาวจีน ลวงสาว LGBTQ+ ผ่าท้อง 3 งานสืบสวนได้รับแจ้งความเกี่ยวกับการสูญเสียทางคดีออนไลน์กว่า 400 ราย มูลค่าความเสียหาย 40 ล้านบาท และ 4. งานป้องกันปราบปรามได้มีการดึงเทคโนโลยีมาใช้งานทำงาน ทั้งนาฬิกาอาชญากรรมและกล้อง AI จนทำให้เหตุอาชญากรรมลดลง ทั้งนี้คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ยังได้สนับสนุนงบประมาณ 825,000 บาท ในการปรับปรุงสถานีย่อย สถานีตำรวจภูธรพัทยาสาขาเกาะล้าน หลังมีสภาพทรุดโทรม โดยได้มีการปรับปรุงห้องขัง ปรับปรุงห้องสุขา ปรับปรุงห้องสำนักงานแจ้งความพร้อมนำอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการรองรับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาใช้บริการแจ้งความ อีกทั้งพันตำรวจเอก อเนก สะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพัทยา ยังได้จัดพนักงานสอบสวนอยู่ประจำสถานีย่อยเกาะล้าน นอกจากนี้ยังได้มีการสร้างห้องพักให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ประจำเกาะล้านเพิ่ม และได้มีการปรับปรุงภูทัศน์โดยรอบสถานย่อยเกาะล้านสำหรับการพัฒนาปรับปรุงสถานีย่อยเกาะล้านนั้น เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้สมกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม และเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติอีกด้วย ซึ่งขณะนี้การดำเนินมีความคืบหน้าไปแล้ว 99%